ตั้ม test เสียงหน่อย
อ่ะ test เสียงครับหนึ่งรอแป๊บนึงได้ยินไหมครับ
ป้าแตนนะ
ป้าแตนนะ ป้าแตนให้ใครถือกล้องเข้ามาก่อน
ไม่เป็นไรค่ะป้าไลฟ์สด
เอานั่งหน่อย
นั่งลงนะคะ ยืนแล้วก็บังหมดบังหมดเลย
ช่างภาพเอานั่งหรือยืนดีครับ
ยืนดีกว่า เพราะว่าเวลานั่งอ่ะมันจะต้องคุกเข่ามันภาพไม่สวยเวลาถือไมค์
ยูทูบเบอร์ก็มองไม่
นายตั้มฝากไม้หน่อย มาเลยไปถือหน่อย
มาเลยมาเลยมาเลย
เสียหมูเสียหมู
โอเค
มนุม
วันนี้ก็รอแถลงข่าว
ผมไปยืนอยู่ระหว่างกลางเขาเลยเหรอ
เข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ตอนนี้ก็รอ นักข่าวกำลังจะสัมภาษณ์ทนายแล้วก็ลุงพล
เอาพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
กำลังจะสัมภาษณ์
สะท้อนแสง
มันมีปุ่มอยู่นะ ไม่ใช่จับกล้อง
โอเคนะคะ
ได้ไหมพี่เดือน
เห็นแล้ว ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เรามากันนะครับมาในวันนี้แล้วก็อีก2คืนหรือ3คืนเนี่ยนะครับที่มากับลุงพลป้าแตนแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็มี FC มาด้วยนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยคือเราตั้งใจที่จะมาพักผ่อนแล้วก็มาทำบุญนะครับก็ที่เรา plan ไว้เนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะมีการไปพรุ่งนี้เราจะมีการไปแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่โรงเรียนแถวๆเนี้ยนะครับโดยมอบทุนการศึกษาแล้วก็ มอบอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆนะครับ
พี่ตั้มครับคือมีคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้อง มีการเชิญลุงพลออกนอกพื้นที่ช่วงที่พี่อาชียะมาพอดี
ไม่ได้เกี่ยวเขาเลยอันนี้เรามาพักผ่อนกันนะครับส่วนเขา
วางแผนไว้นานแล้ว
ไม่ได้วางแผนไว้นานครับคือผมได้เสร็จผมก็ถามลุงพลว่างไหมถ้าลุงพลว่างเราก็มาเลยนะครับไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับใครเลยเรามาเนี่ยเราต้องการที่จะมาพักผ่อน นะครับ
คือตรงนี้เราตกลงรับทำคดีให้ลุงพลยังครับหรือว่า เรารับเพราะความสงสารว่าเรามีปัญหากับ
เอาทีนี้ครับเราผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับไหนๆวันนี้สื่อมวลชนแล้วก็ยูทูบเบอร์มากันเยอะแล้วนะครับตกลงเนี่ยผมเนี่ยรับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่นะครับ
ครับผม
มีเหตุผลไหมครับ
แปลว่าเข้าเงื่อนไขทั้งหมด3เงื่อนไขที่วางไว้แล้ว
ก็คือตอนนี้นะครับเท่าที่ผมประเมินทุกอย่างดูเนี่ยคือผมพร้อมจะเป็นทนายให้กับลุงพลแล้วนะครับก็ครบทุกอย่างที่ผมคิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจเป็นทนายครับ
ไม่มีอะไรจุดเปลี่ยนเลยครับแต่ว่าคือเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัดสินใจของผมว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเมื่อผมได้ข้อมูลทุกอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจนะครับ
เกี่ยวกับมายืนปักธงตรงข้ามกับพี่อาชียะหรือเปล่าครับ
เพราะว่ามันทางกระแสโซเชียลเขามองว่าเป็นเคยเป็นมีปัญหากันในตรงนี้
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับที่ผม บอกตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับคือนักข่าวก็พยายามที่จะจับมาโยงมาถามเนี่ยนะครับแล้วทุกครั้งผมก็พยายามที่จะปฏิเสธไม่อยากจะสัมภาษณ์ถึงนะครับเพราะว่าผมมาทำเนี่ยผมมาทำคดีนะครับวันนี้ก็พยายามที่จะมาถามถึงเรื่องนี้อีกนะครับคือ วันนี้เราต้องการมาเนี่ยเราต้องการมาพักผ่อนแล้วก็มาทำบุญกันนะครับนะแต่วันนี้ไหนๆจะถามผมแล้วเรื่องเกี่ยวว่าผมจะรับเป็นทนายหรือเปล่านะครับผมก็ตอบให้เลยนี่ลุงพลก็เพิ่งจะทราบเนี่ยว่าผมก็ไม่ได้บอกลุงพลก่อนนะครับก็ทราบพร้อมกับทุกคนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้ารับเป็นทนายแล้ว เรื่องพยานหลักฐานนะตรงนี้อะค่ะที่จะมีกระแสการออกหมายจับไปอีกเดือนข้างหน้าหรือเรายังกังวลตรงนี้ไหมคะพี่ตั้ม
ผมไม่เคยกังวลเลยครับอย่างกระแสออกหมายจับมาเนี่ยที่มาบอกว่าจับวันที่15 กุมภาพันธ์แล้วมาเลื่อนไปวันที่เดือนเมษายนนะครับ คือมันไร้สาระมากคือที่ผมบอกว่าไร้สาระคืออะไรเวลาตำรวจเขาจะออกหมายจับใครเขาไม่ตั้งป้อมนานขนาดนี้หรอกครับนะแล้วเขาก็จะไม่บอกใครหรอกถ้าเขาจะออกหมายจับจริงๆคือเขาทำตัดสินใจประชุมกันคืนนั้นนะครับไปขอออกหมายจับวันรุ่งขึ้นมาจับเลยตอนเช้าไม่มีใครตั้งป้อม รู้ล่วงหน้าขนาดนั้นนะครับ
ตรงนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลหรือพยานแวดล้อมอะไรของลุงพลเพียงพอยังครับ
ก็เพียงพอให้ผมตัดสินใจได้แล้วนะครับ
เพราะวันนั้นเห็นอันนี้ขอโทษนะวันนั้นผมเห็นว่าไปออกรายการกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วพอพี่หนุ่มพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์เห็นทนายตั้มจด
ใช่ครับมันก็ต้องเก็บข้อมูลคือที่ตอนนั้นจดของคุณหนุ่มเนี่ยคือผมคุณหนุ่มเขาถามยาวผมก็ต้องจดไว้ว่าเขาถามว่าอะไรบ้าง1 2 3นะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอบต่อไปแล้วเดี๋ยวผมพูดเป็นคนพูดยาวด้วยเดี๋ยวจะลืมว่าเขาถามอะไรบ้างนะครับ
พี่ตั้มคะขออนุญาตค่ะที่เราคุยกันนะตอนนี้พี่ตั้มก็ยังเชื่อว่า ด้วยจากการพูดคุยจากการได้สัมผัสหลายๆอย่างที่เราได้คุยกัน
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับนะครับจากการที่ไปตรวจสอบอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ว่าผมก็ได้คุยกับลุงพลป้าแตนนะครับแล้วทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ไว้วางใจให้ผมนะครับอยากให้ผมเป็นทนายในคดีน้องชมพู่ถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดีนะครับผมก็พร้อมนะครับแล้วก็ พยานอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้มาจากหลายๆคนที่ช่วยกันให้เบาะแสแล้วแหละถึงแม้ผมจะเข้ามาในคดีทีหลังนะครับแต่ผมก็รู้แล้วคือ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าไอ้หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้ผมทุกอันเนี่ยบางอันผมก็ตัดทิ้งผมดูแค่ไม่กี่อย่างนั่นเองนะครับในการตัดสินใจ
ขออนุญาตถามลุงพลคะเมื่อสักครู่ที่ทนายตั้มเนี่ยได้ รับปากแล้วว่าจะเป็นทนายในคดีของ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทางทนายตั้มท่านรับปากที่จะ คุณทนายให้ถ้าเกิดว่ามี จริงๆแล้วถ้าเจ้าหน้าที่เขาสงสัยในตัวผม ก็ มีหมายเรียกเชิญผมมาก็ได้เพราะว่าผมก็ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอยู่แล้วก็ให้ความร่วมมือกัน ไม่ได้มีปัญหา
ในส่วนนี้ก็วันนี้ทางพระอาจารย์พลก็บอกว่า อยากให้เวลาลุงพูดอะไรก็เหมือนว่าให้มีสติแล้วก็พูดให้น้อยลงเพราะว่าลุงพลก็เป็น ศิษย์ของพระอาจารย์พลเวลาพูดลุงพลพูดอะไรไปก็จะย้อนกลับไปหาพระอาจารย์พลตรงนี้เรา มีความคิดยังไง
ไม่ต้อง
ผมว่ามีคนพยายามโยงผมกับพระอาจารย์พลที่เป็นลูกศิษย์ลูกหากันจริงๆแล้วผมก็นับถือพุทธศาสนาอยู่แล้วพระอาจารย์พลก็เป็นพระอีกวัดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้กราบนมัสการ
พี่จะหันก็ แค่นี้แหละ ขยับไปขยับไปบัง
ผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์
บังไหม
ครับ
ไม่พี่อยู่ตรงนี้
เขาถามว่าผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องบัญชีบริจาคป้าแตนตอนนี้ก็คือมันก็มีแบบว่า พวกแฟนคลับที่เขาโอนมาแล้ว FC ที่เขาโอนมาแล้วเขาก็อยากได้เงินคืนเพราะป้าแตนบอกว่าวันนั้นป้าแตนบอกว่า ให้ส่งหลักฐานสลิปมาเดี๋ยวจะโอนคืนแต่เขาก็มีการส่งมาทาง inbox ทางข้อความทางไลน์แต่เขาทางป้าแตนเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดอ่านหรือว่าแบบ โอนเงินคืนไปตรงนี้เรามีความคิดยังไงครับ
ป้าก็ยังไม่เห็นเลยที่เขาโทรมานะ
เขาส่งมาทางข้อความครับ
ข้อความในไลน์ของป้าไม่มีลุงมีไหม
บังบน
หาลุงไม่มี
ไม่มีการ
ไม่เช็ค
ชื่อ
เปิดอ่าน
ทางเฟซ
เดี๋ยวนะที่นักข่าวไปถามมานี่ชื่ออะไร
จะว่าเหรอ
ถ้าเกิดว่ารู้ชื่อเราจะได้รู้ว่าเขาโอนมาจริงไหมพอเขาโอนมาจริงไว้เราก็โอนคืนให้
ใช่เพราะว่าเรามี statement หมดแล้วว่าเช็คบัญชีอะไรมาเรียบร้อย
เขาส่งมาทางข้อความด้วยทางไลน์
คืออย่างนี้นะครับ บัญชีที่ทางที่เขาติดต่อว่าอยากได้เงินคืนเป็นบัญชีไหน นะครับ
แค่นั้นเอง
ถ้าเป็นบัญชีที่ทำศาลาวัดสำนักสงฆ์ภูหลวงใช่ไหมครับอันนี้เราก็ได้สร้างไปแล้ว ส่วนเป็นบัญชีที่เป็นสร้างปู่ปาริจิตนาคราชอันนี้เราก็ได้ลงมือทำแล้วนะครับการบริจาคบางทีมันมีส่วนที่จะมีการ เรียกกลับคืนด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเป็นบัญชีของป้าแตนที่ว่ามีการไปโพสต์อันนั้นเรายินดีที่จะคืนให้ถ้ามีใครโอนเข้ามาครับยินดีมามอบให้หมดเลย
ก็
อัน
มันมีบัญชีหนึ่งที่ว่าเขา
ก็เอาบัญชีนั้นมาง่ายแล้วก็มีสลิป
โอนมา 9,999 บาทก็คือให้ลุงมา ซื้อเสาไฟฟ้า โอนมาให้นะแต่พอดีวันนั้นอ่ะมีการไฟฟ้าเขามาลงเสาให้ฟรีแล้วเขาก็เลยบอกเนี่ยได้เงินคืนเพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์อะไรแบบนี้ครับ
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ทางลุงพลไปตรวจสอบแล้วกันนะครับว่าไอ้ที่โอนมา
เดี๋ยวนะ
9,999 บาทเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะโอนมาในเรื่องอะไรนะครับแล้วสมมติว่าถ้าเขาอยากจะได้คืนจริงๆนะครับถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแต่ขอให้เอาหลักฐานมานิดนึง
แล้วมันก็มีอีกคน300,000เขาก็อยากได้คืน
นะครับ ใคร
300,000 ยังไงล่ะ
อีกแสน
เป็นรู้สึกจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรเนี่ยแหละ
300,000
แต่ก็ต้องมีใบสลิปมานะว่า300,000
อาหารทะเล
ครับครับ
เพราะในบัญชีไม่มีโอน
ถ้าสมมติว่ามีใบถ้ามีใบแจ้งมาว่าโอนมาเท่าไหร่ยังไง
จ้ะ
ก็คือเราพร้อมที่จะโอนคืนใช่ไหม
โอเค ได้ค่ะ
อันนี้ยืนยันเรื่องบัญชีนะครับถ้าเป็นบัญชีที่มีการโพสต์ล่าสุดเรายืนยันคืนให้นะครับส่วนถ้าเป็นบัญชี สำนักสงฆ์ภูหลวงที่ผมพูดไปก็คือเราได้ลงมือทำไปแล้วนะครับมันก็คงคืนให้ไม่ได้ถ้าเป็นการคืนก็ต้องคืนให้หมดทุกคน นะครับเพราะการใช้สิทธิ์พวกนี้มันก็ต้องให้ทุกคน ถ้าเป็นบัญชีสร้างปู่อย่างที่ผมบอกก็คือ เราได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ
แล้วถ้ามันไม่ผิดวัตถุประสงค์ที่เขาให้มานะครับมันก็ใช้เกินไปแล้วแล้วจะทำยังไง
อืม ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ของถามป้าแตนหน่อยก็คือว่าที่เขาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าในเรื่องของ
จ้ะ
ความรู้สึกอะไรแบบนี้เราความคิดเนี่ยถ้าเราไม่โอนคือว่าเรายังไม่ปิดบัญชีนะ
ก็ป้าก็แจ้งเขาแล้วนะตั้งแต่วันแรกที่ ให้กับที่ไอสนอ ใช่ไหม ถ้าคุณมีความประสงค์จะเอาคืนเอาสลิปมาแล้วก็โอนให้
เขาบอกเขาส่งมาทางข้อความแล้ว
ก็งั้นก็ให้เขาส่งมาทางพี่ติและพี่ติยื่นใบเสร็จมาให้ป้านะคะเอาสลิป
มันแต่มันไม่มีการอ่าน
เอาอย่างเงี้ย
มาแล้วป้าคืนให้
รู้สึกว่าติอาจจะมีข้อมูลดีนะติเป็นคนประสานให้หน่อยแล้วกันว่าคนไหนที่บอกว่าเอาเงินมาให้ไอ้ที่เรื่องที่ปิดบัญชีถูกไหม
ค่ะ ใช่ จ้ะ
ที่ปิดบัญชีไปอะว่าโอนเงินให้สำคัญผิดหรือว่าเรื่องอะไรยังไงอะแล้วมาประสานกันทางนี้
จ้ะ ใช่แล้วเอาใบเสร็จมาให้ป้าแล้วสลิปค่ะ
นะเพราะว่าเธอมาบอกเป็นไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่รู้จะไปใครยังไงอะนะ
เห็นให้ป้าหน่อย
ณตอนนี้บัญชีได้มีการปิดเรียบร้อยแล้วไหม
ยังไม่ได้ปิด
อันนี้เรา
มันหมายถึงบัญชีที
ใช่ค่ะที่เขาโพสต์
่มีการแอบอ้าง
ใช่
ก็คืออย่างนี้มันก็เหมือน
ก็เหมือนที่ทนาย
กับว่ามันก็เหมือนกับที่ทนายเขาแนะนำว่าถ้าอยากได้คืนก็จะต้องไปแบบฟ้องร้องเอาหรือเปล่า
ที่สัมภาษณ์ไปแล้ว
ไม่ต้องฟ้องครับ
เฮ้ยเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นนี่
อันนี้ใครพูด
ใครพูดกับพี่ติใช่ไหม
ใครพูด
ทนายของป้า
ยาเมื่อวานยืนฟังอยู่
ไม่ได้ ทนายไม่เคยพูดว่าให้ฟ้องร้อง
ใช่ค่ะ
ขอให้มีหลักฐาน
เขาบอกว่าให้นำสลิปมาแค่นั้นเอง
ครับหลักฐานการโอนนะครับ
เลขบัญชีตรงกันชื่อตรงกันโอนค่ะ
คือเราจะไม่ตัดปัญหาด้วยการปิดบัญชี
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นบัญชีลูกค้าธกส.เป็นลูกค้าธกส.ที่ปิดแล้วปิดแล้วเปิด
คือณตอนนี้แม่ก็จะเปิด
ก็มีค่า
แล้วตอนนี้ยังมียอดโอนเข้ามาไหม
ก็ไม่มีนะคะ
เราไม่ได้เช็ค
มีอยู่อะไรนะ95 สตางค์
29 สตางค์
แล้วพี่ติโอนล่าสุดเท่าไหร่
29 สตางค์พี่ไปทำได้ยังไง29 สตางค์
มันมีเศษอยู่แค่นั้น
ก็มีแต่25 สตางค์กับ50 สตางค์
มีการอัปเดตสมุดหรือยัง
ก็ไปเอา statement มาแล้วนะคะทนายท่านบอกว่าให้เตรียม statement มาตรงนี้
พอจะเปิดเผยตัวเลขได้
ก็อยู่ที่บ้านนะ จ้ะเพราะทุกอย่างป้า
ตัวเลขคร่าวๆที่จำได้
ไอ ไม่ได้ดูเลยค่ะ statement มาแล้วก็ ให้ทนาย ดำเนินเรื่องตรงนี้ไป โอเคนะคะเมื่อวานสัมภาษณ์กันเต็มเลยแกก็พูดยาวอ่ะวันนี้เอาต่อใช่ไหมคะ
เอามีเรื่องอื่นอีกไหม
แม่คะงั้น
จ้ะ
นอกจากเรื่อง
ขอแม่กับพ่อว่าณตอนนี้เรายังมีความกังวลในเรื่องของคดีน้องชมพู่บ้างไหมคะ
มีอะไรไหม
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางผมก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่มาโดยตลอดนะเราก็ไม่ได้มีการหลบหนีไปที่ไหน
มีความกังวลเกี่ยวกับยุทธการของคนอาชียะบ้างไหมครับว่าเขาจะดำเนินการยังไง
ยุทธการอะไรครับ ยุทธการอะไร
ยุทธการอะไร
เขาใช้คำว่ายุทธการฮะเด็ดปีกพญานาคครับ
ปีกพญานาค
มีแต่ยุทธการ
พญานาคมีปีกแล้วครับ
ของทนายตั้มกับยุทธการ
ผมเห็นมีแต่พญานาคเนี่ยนะครับปากกิ้งกือนะครับ ไม่เห็นนะฮะมีอะไรเลยนะครับวันนี้ไปก็เจอพี่สมเกียรติไปก็ตอบเขาไม่ได้ก็บอกแล้วครับว่าทนายกับทนายเนี่ยความรู้มันต่างกันนะครับมาเล่นเรื่องอะไรไม่รู้ไร้สาระนะครับเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าแฟนวันนี้เนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากแถลงข่าวกับพี่ๆนักข่าวพี่ยูทูบเบอร์เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้หมูกระทะกันนะครับระหว่าง FC แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนหัวค่ำเนี่ยเราก็จะมีการคุยเปิดใจของผมลุงพลป้าแต๋นกับ FC นะครับ ก็คือให้พี่ๆยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับที่มีช่องของตัวเองเนี่ยถามเอาคำถามจาก ในการไลฟ์สดนะครับ มาถามได้เลยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องคดีนะครับ เราก็คุยได้ทุกเรื่อง นะครับ
นิดนึงครับลุงพลมีการได้พูดคุยหรือเคลียร์ใจกับพี่จูนเรื่อง ทุกเรื่องบ้างหรือยัง
พี่จูนเนี่ยผมเคยโทรศัพท์ถามพี่จูนนะว่าได้มีการโพสต์บัญชีไหมเพราะว่า ทั้งก่อนนู้นน่ะมันมีมาจาก ตัวพี่จูนเองที่มีการโพสต์นะครับแล้วล่าสุดพี่จูนก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
เห็นพี่จูนมีการกล่าวพาดพิงถึงหัวใจพญานาคที่ซื้อให้ออกมา ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะ
พี่จูนไม่ได้ซื้อนะครับพี่จูนรับเป็นเจ้าภาพในการ มอบหัวใจพญานาคนะหัวใจปู่ปาริจิตให้
แล้วตอนนี้หัวใจมันอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่อกปู่ครับ
ก็คือสีชมพู
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้พี่จูนไม่ได้เปิดเผยนะครับ เพราะเขาเป็นเจ้าภาพเราก็ไม่ได้ถามเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
จากเรียนกี่โมงคะ